ฉากนี้ครับจูงมือผู้สูงเกียรติรับชมบทบาทการแสดงจากนางเอกก็ได้ นางอะไรก็ดีครับนางเอกผิวสกุลหุ่นดารา สุกัญญาพรสุพรรณครับ รับบทบาทเป็นอะไรชมในท้องเรื่อง รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนครับค่ำคืนนี้
ภายในเวียงวัง มันลางลัด ลานีกษัตริย์แสนมีสุข ทุกวันคืนไม่เคยจะทุกข์ยิ่งมีแต่สุข สดใส เปรียบเหมือนแม่พระ ครองเมือง ให้ความลุ่งเลือง วิไร
กราบบาทเสด็จแม่ไปค่ะ
บังคมไปค่ะ พรใดเลิศพรใดประเสริฐจะเป็นของลูกทั้งสองเถอะนะจ๊ะ
อ้าว ทหารหายไปยังค่ะ
ยังเหลือทหารอยู่แล้วลูก
สงสัย สงสัยหมดลมหายใจไปแล้ว
ก็เคย เดินมาเจ็บเยี่ยว พอเจ็บเยี่ยวแล้วมันไม่เยี่ยวขี่
เวลาเยี่ยวมันพ้นกางเกงไหมไอ้หนู
เอ้าพ้นในพ้นกำเปื้อนเขาโอ้ทำไมมากเท่าเราที่นี่
เดี๋ยว ที่รอทหารนี่ทหารคนนี้
ใช่ไหมยังค่ะทั้งเมืองเนี่ย นี่เป็นแม่ทัพนะพี่ค่ะ
นี่เป็นแม่ทัพ
นี่เดีย
รุ่นนี้ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ตายปีนี้เป็นแม่ทัพปีหน้าเขาจะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นพ่อคอก จะ ทำไมมากโอ้โหเต็มเดินเลย
โอ้ดูทหารซีรักยิ้มขึ้นเต็มหน้าเลยนะเราอะ
นี่ เสด็จ
นี่ใครพูดไม่เห็นพ่อโอ้โหลักยิ้มบ้านไหนเท่าเหี่ยว
นี่เสด็จแม่เราไงเสด็จแม่ศรีประภัย
โอ้ถวายบังคมสมเด็จป้า
เสด็จแม่
เสด็จแม่ป้า อันนี้ลูกแก่เมื่อเดินนี่นี่
ไม่ใช่ลูกฉันแค่สองคนนี้
นี่
อันนั้นนาสนม
หมูนู่นเราอีนั่นนั่งยิ้มชอบกูนี่ อยากได้กูนี่ เห็นหน้ามึงกูอยากติดคุกใช่วะ ติดก้อนเผา คุกที่คิวมากด้วยกูจะติดแมมจนครบแหละ
ขอฟังเสียงเขาหน่อยได้ไหม
ขอฟังเสียงหน่อย ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
สีเหยจ้ะ
ใครเสยมึง สีเหย
สีเหย
มึงไปแซมนายนี่เขาเสยลมตะคุบ สีรูปร่าง หน้าเสยอยู่ดอกอีห่านี่ น่ยิ้มชอบกูเด่นอ่ะ นาง แบ่งฟันพี่บ้าง เป็นไรไม่เคยเห็นคนเฒ่าหล่อเนี่ย
หน้าคือลิงเลยจ้ะ
ลิงลิงแม่มึงนี่กี่หล่อปะนี่ ยาย กูจะไม่ชอบที่ตรงว่าหนาคือลิงอ่ะ กูไม่ใช่คือลิงลิงมันคือกู อีนี่พูดไม่เพราะชื่ออะไรเลยโอโยใหญ่นี่
จ๋า
ชื่ออะไรเธอ
สีเขียวจ้ะพี่
สีเขียว
จ้า
แมงป่องตอดทำไมแม่อย่ามองท้ายมันเสียวลิ้นอยู่
มันเป็นชื่อ เดี๋ยวก็ตีเลย
ชื่อ นั่นน่ะใช่กู อยากได้กูมดนี่ดีหามูนี่
โอ้โห
เงินเดือนกูหกร้อยอย่าหวังเถอะเมียกูเอาไปยัดหามาแล้ว
เอา ไม่เป็นไร รอเช้าปนากิจก็ได้
ชาปนาคิดก็เมียกูดิลงชื่อเอา มึงอย่าหวังขยุบเบิกอีหาแมงวันตอม
อือหือ
นี่ สีสีสีอะไรนี่นะ
เราสีโสพล
อันนู้นสีอะไร
สีประภาจ้ะ
โอ้องค์แม่ก็สีธัญญาเดี๋ยวงั้น
สีประภัย
เดี๋ยว สีธัญญานะมันแก่แล้วไม่ใช่ฉัน
ปากเสียนะเราเนี่ย
ไม่ได้แล้วเนี่ยมดยากินสองวันกูเริ่มเลอะเลยเหรอ
ใกล้แล้วฟันก็อยู่ไม่ครบแล้ว
เอ้า
ถ้าจะสั่งประหารก็เสียดายดาบให้ค่ะ
ฟันหักได้ไปแหนพวกแกนี่ เขาหามาเลยลีเกเดี๋ยวเขาได้หามากัดกันจะได้ฟันมาหลาย
นี่เสด็จแม่ไปค่ะ
เนาะ
มีรับสั่งให้เก้ากระหม่อมขึ้นเฝ้าพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์ราชบริพาร
จะ
เสด็จแม่
ขนใครลุกอีก
มีเรื่องอันใดหรือเปล่า
วันนี้ที่เสด็จแม่ทุกคนจะขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ที่ต้องการจะสละรัตนบัลลังก์ให้ศรีโสพลเนี่ยเป็นองค์มหากษัตริย์ขึ้นของราชแทนเสด็จแม่
หากว่าเสด็จแม่เห็นสมควร ก็กระหม่อมศรีโสพล น้อมรับพะยะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทหารไปนำพระแสงมาให้ฉันหน่อยสิ
พระแสง
ใช่
พระแสงไม่อยู่หรอกอยู่แต่หลวงพ่อ
แล้วเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อ
อ๋อพระแสงซึกแล้วเหลือแต่หลวงพ่อองค์เดียว
หมายถึงอะไรเนี่ย
ก็พระชื่อแสงจะซึกแล้ว
ไม่ใช่พระแสงเนี่ยหมายถึงอาวุธหรือว่ามีด
มีก็ว่ามีพระสงฆ์พระแสงไม่รู้อะไรหรอกไปอีอีอีสองคนไปเอาอียิ้มไปแว่นั่น
ก็ได้เป็น
ไม่เพราะฉันขี้คร้านเดิน เขาใช่แกแกก็ไปถั่ว
แม่มชัยตาเด็กน้อยอื้อ
โอ้โห เด็กน้อย
เกี่ยงตาเด็กน้อยพระแสงเป็นไงเกิดมากูเคยปะมันนี่ เบื่อแท้ๆเฮ้ย
นี่เสด็จแม่ไปค่ะ ทหารคนนี้
อะไรก็เอาแม่มาเถอะ
จะเก็บไว้ดีไหมเนี่ยไปค่ะ
พระแสงก็จะรู้สมบัตินอนเน็ตอะไร ก็บ้านน้อยนี่ น้อย มาแล้ว
อุ้ย อะไรเนี่ย
อันเฉพาะแกทวง
แหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พระแสงนี่พระสากลูกดินนี่
เอาอะไรมาเนี่ย
ใช่อันนี้ไหม
ไม่ใช่
ก็เห็นอยู่บนหัวนอน องค์หญิงอ่ะ
เสด็จแม่
จะบ้าเหรอ
หมอนคางแกนี้ทำไมไว้บนหัว
ของเมียแกมั้ง
ของเมียไม่ใช่งี้หรอกถ้าของฉันคือ
เป็นทหารยังไงไม่รู้จักพระแสงว่าเป็นยังไง
ไม่ใช่ มันเป็นยังไงอาจารย์งั้นมันไม่ใช่เอาไปเก็บ
แฮะ แกเอาของเล่นฉันมาทำไม
อ้าวของอีนี่ซ้ำ
แกแหละถือไปให้ฉันทุกวัน
ไปล้มตะคุบเป็นบาดทะยักตายซะอีหานี่ถือรู้เรื่องเบิ้ง อีนี่ก็ยิ้มหาตะเขาชอบเขาเนี่ย
เสด็จแม่ไปค่ะ
นี่ให้คุกติดกูตอนเช้าเนี่ย
เสด็จแม่คิดว่าจะโตไหมพะยะค่ะเนี่ย
ทำไม
ให้หัวอาหารเม็ดกินก็ไม่เห็นจะโตขึ้นสักเท่าไหร่เลยพะยะค่ะเสด็จแม่
มันจะ เอาอีหาที่นี่ก็เลาะกินหืยหืยมานี่ คนนู้นก็เลาะคนนี้ก็เลาะอีหานี่
ทำไม
หันหัน หันเลือกจุดเลาะ ใจเย็นใจเย็นถึงเวลาทำโอเดี๋ยวกูพาทำ ใจเย็นนอนรับซะ
ศรีโสพล นี่คือพระแสงอัธยาสิทธิ์มีฤทธิ์เทียมรสใครเห็นแต่ละทีไม่หนีก็ต้องหด
โอ้โหพระแสงเนี่ย พระแสงเนี่ยแสงอาญาสิทธิ์มีฤทธิ์เทียมรถใครเห็นแต่ละทีไม่ขี่ก็โต๊ด
ใช่ ไม่หนีก็หด
เอากวนขี่แตกโต๊ดแตกปะนั่น
เสด็จแม่ที่ขอให้ลูกเป็นองค์พระกษัตริย์ ที่ทรงทศพิธราชธรรมปกครองราษฎรให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะลูก
มอบพระแสง
รับด้วยเกล้าพระยาเสด็จแม่
โอ้โห นี่การรับพระแสง รับตำแหน่ง โอ้ยมีดเหลี่ยมเดียวก็ลำตั้งนาน โอ้ยเมื่อยตายแบบ แม่เป็นสลับพี่ <laughs> แล้วยัง นี่ว่าเหลี่ยมเดียวนะถ้ารับสี่ห้าเหลี่ยมสองปีก็ไม่แล้ว ทำไมจะไปทันบ้านทันเมืองเขา เพราะคนถ้าเกิดผัวก็เมียนี่ให้ผัวไปตัดอ้อยเสด็จพิธี นำพระแสงโต้ไปประหารอ้อยหน่อยสิ
อะไรนะ
ว่า ว่าหลำสองวันก็กลับไปสามเที่ยวก็ยังไม่พ้นเดินบ้านดอกเจ๊ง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 
เฮ้ยหนูเอ้ย
ทันกินดอก
ศรีประภาลูกมีอะไรหรือเปล่าลูก
แค่มีดเล่มเดียวก็ล้ำจนอย่าตาย
เสด็จแม่เบคะหม่อมฉันได้ยินข่าวมาว่าที่หมู่บ้านชานเมืองของเรา นั่นก็คือหมู่บ้านทุ่งพังกระต่ายเขาจะมีงานวัด หม่อมฉันศรีประภาอย่าไปเที่ยวงานวัดไปคะเสด็จแม่
โอ้เป็นเจ้าเขาไม่ไปเที่ยวงานวัดดอกเดี๋ยวไอ้รุ่นกลุ่มตีกันเหยียบตายเขาก็ไปอุทยานหลวงนู่นดอก
อ้าว แล้วน้องสาวเราอยากไปเนี่ย มันเป็นอะไรฮะ
ไม่เป็นไรดอกมันไม่ใช่แนวเที่ยวของเจ้า
ข้างนอกเมืองนี่อันตรายมากมายเลยนะลูกลูกเป็นผู้หญิงมันจะดีเหรอจ้า
เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหม่อมฉันเบคะเพราะว่าการไปในครั้งนี้ หม่อมฉันเนี่ยจะปลอมเนื้อปลอมตัว เป็นสามัญชนคนธรรมดา เพราะมีนางสนมและทหารติดตามไปด้วยเบคะ
ไหนทหารไหนไปด่ะ
ท่านไงจ๊ะ
แกนั่นดิ
แกแน่ใจไหมว่าแกจะเอาฉันไปเป็นภาระตลอดทาง แกทำไมไม่เอาคนอื่นไปแกต้องเหมารถใสเด้
ลูกว่ายังไงลูก
เสด็จแม่ไปค่ะ หากน้องหญิงเนี่ยอยากจะออกไปเปิดหูเปิดตา ก็ไม่เป็นไรไปค่ะให้น้องหญิงไปเถอะไหนๆก็ปลอมตัวออกไปแล้วอันตรายเนี่ยคงจะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามีทหารคนนี้
เอาคนนี้อีกแหละ
ไปคอยดูแลอยู่
ทหารวัดเมืองมีผู้ชายคนเดียวเสือกเถ่าอีกต่างหาก ถ้าเกิดเขมิ้นยิงมาจะเอาอะไรไปสู่มัน
หากแม้เป็นเช่นนั้นเสด็จแม่นี่ก็ขอให้ลูกได้เดินทางเที่ยวให้สนุกแล้วก็รีบไปรีบกลับนะลูก
ขอพระทัยเพคะ
จ้าเดี๋ยวฉันเดินล่วงหน้าไว้ก่อน
ฉันฝากดูแลราชธิดาฉันด้วยนะ
ได้เลยเพคะไม่ต้องห่วงนะเพคะ
ดูแลน้องสาวเราให้ดี
จ้า ยากแท้ๆ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
เพคะ
เจ้าสองคนดูแลน้องสาวของเราให้ดี
เพคะ